เนี่ยเราบอกแล้วใช่ไหมว่าให้นั่งเรือแบบนั้นมา เมื่อไหร่จะถึงสักทีอ่ะเปียกไปหมดแล้ว เมื่อไหร่จะ
คนเยอะจัง
เดี๋ยวเนาะ
สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากๆ เป็นคลิปที่เรารีวิวการเดินทางข้ามฝั่งจากพัทยาไปเกาะล้านครับ เป็นการเดินทางด้วยสปีดโบ๊ทครั้งแรกของเรา จะตื่นเต้นขนาดไหนไปชมคลิปกันได้เลยครับ5 นาทีแรกหลังจากที่เราลงไปนั่งในเรือนะครับ ต้องบอกว่าก็ชิลอยู่เหมือนกันครับ มองคลื่นชมวิวทะเล ชมวิวเมืองพัทยาจากกลางทะเล แต่เดี๋ยวจับตาดูวินาทีต่อจากนี้ไปนะครับ เพราะความตื่นเต้นมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นฮะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะนี่คือแค่เริ่มต้นเท่านั้น
เจ็บมากเลยอ่ะแสบตามากเหมือนอารมณ์เล่นสงกรานต์เลยอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงสักทีอ่ะ แสบตามากเลยดูดิ เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะ เปียกไปหมดแล้ว
งานนี้เราใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็น 15 นาทีแห่งความตื่นเต้นหวาดเสียว ถ้าใครชอบแนวนี้เชิญเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ
เนี่ยเราบอกแล้วใช่ไหมว่าให้นั่งเรือแบบนั้นมา ไปกลับ60 บาท แล้วเนี่ยไปกลับ500แล้วดูสภาพเรา
ไหนลำใหญ่อะเหรอ
ดูเค็มไปทั้งตัว หน้าก็แสบตาก็แสบเค็มอีกต่างหากเกลือขึ้นแล้วเนี่ยดูสภาพเราก็สาดหน้าสาดหน้าตลอดเวลาเลยจะกินน้ำยังกินไม่ได้เลยคิดดูสิสาดหน้าสาดหน้าตลอดเวลาเลยจะกินน้ำยังกินไม่ได้เลยคิดดูสิ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ